มี
Attention to the concourse, this is a final call for United Flight A630 to Sydney.
มีภาพสะท้อนอาจจะมองเห็นหางเครื่องบินป่ะ
All passengers will proceed this time for this flight should be on board the aircraft at this time at G94 lower level.
นะ ตรงนี้ เนี่ย ถ้าใครไม่เคยเห็นสนามบินแม่งจะเป็นเงี้ยรู้สึก ปวดขี้ชิบหายเลย แต่คิดว่าจะทน อั้นขี้นะ18 ชั่วโมงแล้วก็ไปขี้ที่เราทุกคนรู้จักกันจะเรียกว่า จะไป โลกสวยแล้วกันเราจะไปขี้ที่โลกสวยเราจะไปเที่ยวที่โลกสวย เนาะเป็นที่ที่มีม้ายูนิคอร์นและสัตว์เพียบเลยเราก็จะไปเที่ยว ก็ตอนนี้ก็กำลังรอ เครื่องบินอยู่ อาจจะขี้บนเครื่องบินแต่ คิดว่าแม่งคงจะไม่ work ถ้าขี้บนเครื่องบินแม่งจะ เสียวตูดแล้วเวลากดชักโครกนี่ดังสัตว์ทั้งเครื่องได้ยินอะว่ามึงขี้แน่นอน รอ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องขี้นะสงสัยไม่ได้ไปขี้ที่โลกสวยแหละเพราะว่าอั้นไม่ไหว ปวดท้องหนักมากต้องขี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน ที่โลกสวยโอเค โอเคมาถึงเครื่องบินแล้วแล้วก็ มีคนนั่งอยู่ใกล้ๆเอากล้องวางไว้งี้ แม่งมีรองเท้าแถม คงมาปิดหน้าปิดตาเวลานอน ไม่มีผ้าห่ม มาไว้นอน แล้วก็หมอนแม่งก็ไม่ได้ดีหรอก หมอนเล็กที่ผายเลย แค่แหละ เห็นว่าเรากำลังอยู่เหนือก้อนเมฆ ตอนนี้หูอื้อแม่งอยู่โคตรสูงหูอื้อหมดเลย ก้อนเมฆอยู่ล่างมันมืดหมดเลย ตอนนี้แม่งประมาณตี 5ได้มั้ง แล้วนั่นคือแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นไม่รู้จะเห็นพระอาทิตย์ตรงไหน แต่แม่งเริ่มสว่างแล้ว ตรงนั้นก็เป็นอะไรวะ ปีกเครื่องบินที่มันเป็นไฟ พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นกำลังจะ6 โมงเช้า กล้องแม่งไม่เห็นเมฆแต่ถ้ามองไว้ใกล้กระจกจะเห็นเมฆโคตรชัดเลย โฟกัสเสร็จสักเราได้มาเหยียบ โลกสวยเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีที่อยู่ พร้อมแต่ขอบอก สิ่งที่เจอบนเครื่องบินแล้วกันแอร์โฮสเตสนี่ทั้งไทยทั้งไต้หวันนี่โอ้โหงามมาก งามงามจริงๆแล้วสูงกว่ากูมากแบบ สาวสูงอ่ะแล้วสวยอ่ะ work โอเคแล้วก็ตอนกลับบ้านนี่ peak อย่างหนึ่งคือ เพิ่งเคยนั่งแท็กซี่แล้วแม่ง ขึ้นทางด่วนแล้วทางด่วนไอประเทศเหี้ยเนี่ยแม่งชอบติดนะไม่รู้เป็นเหี้ยถนนขับรถแม่งชอบติดเป็นแบบติดอันดับเลยสัตว์ในทั่วโลกอ่ะก็ พอแม่งติดไอแท็กซี่ที่ผมนั่งอยู่นะ แม่งขับไปทางที่อะไรวะตรงที่เขาจอดรถสำหรับรถพังอ่ะกูนี่แบบโอ้โห นี่ขับรถ ในโลกสวยเขาขับรถกันเหรอไอสัตว์ ขับรถในเลนที่แบบเขาเอาไว้สำหรับรถมีปัญหาคือมึงขับข้ามไปเลยนะคือ โคตรเสียวสัตว์อะข้างสะพานนะก็โอเคแต่ข้างๆนี่คือไอสัตว์รถบรรทุกนี่เพียบเลยคือถ้าโดนเบียดนี่คือมึงเละตายห่าคือ นั่นคือสิ่งที่ประทับใจโอ้โหโคตรประทับใจแท็กซี่แบบประเทศนี้เลยว่ะประเทศแบบโลกสวยอะ หัวใจแทบวายรู้ว่าตอนที่แท็กซี่แม่งขับเข้าเลนนั้นหน้าตากูเป็นยังไงอย่างเงี้ย ตลอดทางอ่ะ ตลอดทางกูหันไปมองข้างนอกกูแบบอย่างเงี้ย แบบขับเลนนี้เหรอโอ้โหโคตรแบบอันตรายสัสๆมึงคิดอยู่กูมาไม่กูจะมาตายหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยนะก็ หลังจากที่ได้ขี้ตรงนั้นได้ขี้ในห้องน้ำที่อัปเดตไปก็กูก็ปวดขี้อีกไม่รู้เป็นต้นตีนอะไรแบบเวลาจะไปอยู่ที่อื่นเงี้ยไม่ว่าท้องหรือร่างกายที่อะไรแม่งแบบปรับแปลงใช่ไหมคือทริปครั้งเนี้ยนะ ปวดขี้ทั้งทริปอ่ะไม่รู้เป็นต้นตีนอะไรปวดขี้ทั้งทริปแล้วเวลาตดใน บนเครื่องบินนะ ตดได้สบายมากเพราะอะไรเครื่องบินแม่งเสียงดังโคตรกูนี่แบบ แป๊ดเลย แป๊ดเลยไม่มีใครได้ยินเว้ยเพราะว่าทุกคนอ่ะเขา หลับแล้วก็ใช้หูฟังฟังหนังเขาตรงทีวีที่นั่งที่มันมีอยู่อะตรงนั้นแหละกูแบบ สบายอ่ะก็ตดแม่งตลอดทางตดแม่งตลอดทางอ่ะยันมาถึงห้องเนี้ยแล้วก็ได้ขี้สมใจก็จะเป็น ชิดครั้งแรกในโลกสวยครับ ก็จะกลายเป็นโลกขี้กูไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่กูเจอมานะ ก็ ไม่มีอะไรมากกว่าก็ จะมาเที่ยวนี่นะ ไม่บอกว่ากี่เดือน แค่บอกว่ามาเที่ยวเฉยไม่อยากให้รู้มาก เดี๋ยวรู้มากก็เดี๋ยว ไม่ดี โอเค รู้แค่นี้พอนะ เวลาเราไปต่างถิ่นต่างแดนนี่ มีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราควรพกพาไว้ห้ามลืมไว้ที่บ้าน ในห้องน้ำใดเด็ดขาด เพราะว่ามันสำคัญ รู้ไหมมันคืออะไร ข่วย ห้ามลืมข่วย กูลืมข่วยไว้ที่บ้าน ตอนนี้กูเยี่ยวไม่ได้ โอเค ห้ามลืมข่วย